ยังไงกระพริบตรงนี้นี่
เออ
ตายนะ
มอบนะ กูรอถ่ายเลยอะ
ไปไปไปดูไปดูห้องมันดีกว่าดูห้องมันดีกว่า
ไอไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับมาหน้าประตูก่อนได้ปะ แล้วแล้วมีใครว่างปะเอาเอาถือ
อืม
motion ไปติด ทางเดินสักอันหนึ่งได้ปะ motion sensor อะเพราะว่าทางมันจะเชื่อมพอดี
เนี่ย
อันนั้นมันอันนั้นมันเล็กไปอ่ะมันสั้นไปมันถอดไม่ได้ด้วย
เอาติดแล้วติดเลยเหรอ
ไง
ใช่ใช่
motion นี่ไง ผมได้มาแล้ว motion อ่ะไปไปไป
เพราะจะได้รู้จุดว่ามันเดิน
ป่ะป่ะ
มาหรือเปล่า ติดไปสักทางอ่ะแล้วก็ก็
ติดทางติดทางขวาดีกว่านนท์ทางขวาทางขวา
แล้วก็ออก
ขวัญได้เหรอ
อืม
อย่าติดทางโถงอ่ะอย่าติดทางโถงโถงมันใหญ่ไป
ไม่อยากหรอมั้งโถงเนี้ย
ติดตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยทางเนี้ยทางเนี้ย
อ่ะฮะ ติดยัง โอเค
เฮ้ยผมขอดู ยู วี ก่อน
เข้าไปด้วย
ไม่มีว่ะ
เฮ้ยไฟกระพริบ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 
เฮ้ยเดี๋ยว ชื่ออยู่ห้องเดียวกับมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เอาไว้สัตว์
กระพริบไฟกระพริบ
เอาสิ
ที่หลบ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 หลังหลบหลังเชียวหลบหลังเชียวหลบหลังเชียว เอาสิอยู่ห้องที่ผมออกมาด้วย
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
สิบอยู่สิบอยู่ ไม่เดินนะมันยังไม่ได้ตัดผ่านห้องนะ
แต่เสียงเดินอะกูได้ยินเสียงเดินอยู่ในห้อง
ได้ยินเสียงเดินอยู่ตรงห้องโถงใหญ่
ใช่จำดูห้องโถงดิ
ห้องโถงใหญ่เงียบมีแต่ไฟกระพริบไม่ไม่มีอะไรเลยดูดูอยู่ดูอยู่ดูโถงใหญ่อยู่
ดูห้อง ดูห้องโถงกับห้องกูอะ
ไม่ถ้ามันถ้ามันเดินผ่านห้องห้อง ห้องมึงอ่ะมันจะต้องผ่านเซ็นเซอร์อยู่แล้วเซ็นเซอร์ติดไปละเงียบไปละเงียบไปละ
แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ใกล้อยู่ใกล้มาก
สุดละสุดละสุดละไม่มีอบนะไม่มีอบ
กล้ามากนะ
ไปแล้วมันไปละ
ยิ่งมืดกูยิ่งชิน
ไม่มีว่ะเราต้องเดาแล้วว่ะ
ไม่มี อาจจะต้องเป็นอย่างนั้นแต่ถ่ายรูปผีไม่ได้อะ
อืม นะสิบบาทกับร้อยบาทผมว่าสิบเอาสิบบาทดีกว่าดีกว่าเสียร้อยบาท
เออ เกินร้อยด้วย ไม่มี limit เลย
เออ
เฮ้ยใครห้าวไปคนเดียวอ่ะ
ทีเนี้ยมึง
แล้วมึงออกกันไปเหรอ
<laughs> มีคนห้าวอยู่คนเดียว
เอ้า
เอาหาย
เอา
เอา
แล้ว
มา
ไฟกระพริบไฟกระพริบ
ประเด็นคือผมพี่พี่ขี้เกียจนี่แหละผมเจอผมเจอตายตายตาย
เฮ้ยกูเจอ กูเจอกูเจอแล้วกูถ่ายรูปผีได้แล้ว
ตาย เอาสิเอาสิสู้เปิดไฟสู้มาดิมาดิ
เอาสิเอาสิเอาสิมาสิ
เอาสิถ่าย ถ่ายอีกถ่ายอีกมาสิมาแล้ว
หมดแล้ว
ถ่ายถ่าย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันจุกได้นะมึงอย่าลืมนะมันจุกได้มึงวิ่งวนได้มึงวิ่ง
หมด สิ สิ
หมดแล้ว
ผมวิ่ง
วนได้
วิ่งวิ่งบน
วิ่งวนได้วิ่งวนมัน
กูตามไอ้นนท์ชัดเลย
โอ้ยโอ้โหเหี้ยถือเคียวมันถือเคียวมันถือเคียวมันตามไอ้นนท์เออวิ่งวิ่ง
แอะ แอะ แอะ
วิ่งเข้าห้องเข้าห้อง
แอะ แอะ
ต้นหนึ่งนาทีตรงยาวต้นหนึ่งนาทีตรงยาว
อย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรกวิ่งไปวิ่งไปหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วออกมาออกมา
หมดแล้ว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 ออกออกออกกูถ่ายผีได้กูถ่ายผีได้
ออกมาออกมา
โอ้โหเจ็ดแม่
ออก
ไอ้เหี้ย
ถือเกียร์ด้วยเหรอ
ออกออก พี่เกลออกมา
นนท์เมื่อกี้เรา เมื่อกี้เราทีมเวิร์กสัตว์อะ
กูกำลังไปกูกำลังไปรอกูด้วย
เออ
พี่เกลออกมาเร็ว
ไอ้เหี้ยกู ไอ้แก้ม
สอง
กูเองแค่
สอง
เฮ้ยเฮ้ย
สองสติ๊กสองอยู่โอเคโอเคออกออก
ไอ้เหี้ยเสียง